สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายนางสิพาชมบรรยากาศอ่าวันลอยกระทงเนาะจ้ะวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าซึ่งในหมู่บ้านยายนางก็จัดให้มีขึ้นอยู่ที่อ่าทดทาวังงัวจัดในนามของอบต.
แล้วก็
ตำบลหนองแก้วเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า
นพมาศนะครับก็จะแสดงความสามารถพิเศษนะครับซึ่งน้องๆนะครับ
ซึ่งยายนางก็ได้มีโอกาสมามีส่วนร่วมมาลอยกระทง นำเพิ่นคือกันพี่น้องจ๋า
ได้เตรียมมาแล้วนะครับ
ลอยทุกข์ลอยโศก
เตรียมมาแล้วนะครับ
ลอยความเศร้าความหมองโรคภัยไข้เจ็บออกไปจากโตเฮาเนาะจ้ะแล้วก็ขอขมาลาโทษพระแม่คงคารวมถึงขอบคุณพระแม่คงคาที่เฮาได้ใช้น้ำในการอุปโภคบริโภคให้มีชีวิตอยู่ได้ทุกมื้อนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า กะ อ่าจังตั้งจิตอธิษฐานให้ เอฟ ซี ทุกคนอ่ามีความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคือกันเด้อจ้ะพี่น้องนี่ก็คือกระทงที่ ชาวบ้านอ่า มาร่วมกิจกรรมเนาะจ้ะ อ่าเพิ่นก็มีกิจกรรมประกวดกระทงแต่ละหมู่บ้านเนาะจ้ะพี่น้องจ๋านี่เป็นอ่า หมู่สองเนาะจ้ะของแต่ละหมู่นี่หมู่สามจ้ะพี่น้องจ๋ามีทั้งหมดเจ็ดหมู่บ้านจ้ะพี่น้อง สวยงามอลังการเพิ่นจัดงานได้ยิ่งใหญ่มากพี่น้องจ๋า
ดิฉันนางสาวพิมพรธานี หรือเรียกอีกชื่อเล่นก็คือข้าวฟ่างค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่เป็นหมู่หกเนาะจ้ะ
ผู้เข้าสมัครผู้ เข้า
อันนี้เป็นอ่ากระทงส่วนบุคคลเนาะจ้ะคือหมายความว่าคนในหมู่บ้านทั้งเจ็ดหมู่บ้านนี่ไผอยากส่งกระทงเข้าประกวดก็ได้เนาะจ้ะ มีประกวดกระทงสองประเภทก็คือกระทงระดับหมู่บ้านกับกระทงอ่าส่วนบุคคลเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า
โกน บะเฮืองบานตระหง่างาม
อ่าเพิ่นก็มีประกวด นางนพมาศคือกันเนาะจ้ะพี่น้อง
ถนนกะพาดอีกซ้ำ
อ่านางนพมาศนี่ก็
โรงเรียนกะเด่นงามหลาย
ส่งตัวแทน
บ้านเปือยเด้อลุงป้า
ของแต่ละหมู่บ้านมาเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า
ให้จื้อจำดอกเอาไว้
มีทั้งหมดเจ็ดหมู่บ้านกะเจ็ดคนด้วยกันเนาะจ้ะนางนพมาศ
การศึกษาผ้าไห่ บ้านเปือยเฮาแจ้งจางปาง สองข้างทางมีแต่เฮือนโกโก้ เห็นแล้วอยากอยู่นำ เห็นแล้วอยากอยู่นำ กราบสวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน และสวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลหนองแก้วทุกท่าน ดิฉันผู้เข้าประกวดหมายเลขหกน้องแตงโมค่ะ นางสาวชาลิสาไตรสัง ณ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่โรงเรียนกันทรารมค่ะ ผู้ส่งเข้าประกวด ผู้นำผู้ใหญ่บ้านหมู่หกบ้านเปือยค่ะ นายเกรียงศักดิ์สะอาด ความสามารถพิเศษนะคะ
ในช่วงประกวดนางนพมาศเพิ่นก็มีจุดพลุสวยงามอลังการมากพี่น้องจ๋า ช่วงนี้สิเป็นช่วงแสดงความสามารถพิเศษของนางนพมาศแต่ละคนเนาะจ้ะพี่น้อง
ขอเสียงปรบมือนะครับให้
อีนางลูกแม่นี่เอ้ย คนดีของแม่ นี่เอ้ย
นี่ก็เป็นอ่าบรรยากาศ แขกผู้ใหญ่เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าผู้มีเกียรติทั้งหลายเพิ่นมาร่วมงานเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็ให้เกียรติมาร่วมงานในประเพณีลอยกระทงเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่เอ่อ นางนพมาศได้แสดงความสามารถพิเศษอยู่เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า
หอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแดงคำลงมา แอบแอบเขียดจะนา ร้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดขาคำเหมือนหมอลำพากันมวนรุ่งแจ้งพอพุ่มพู เอิน
เป็นช่วงที่กรรมการ ได้ให้ นางนพมาศได้ เดินโชว์ ความอ่อนช้อยสวยงามของแต่ละคนเนาะจ้ะพี่น้อง
สี่นางสาวพีรพรธานี หมู่สี่บ้านเปือยส่งเข้าประกวด หมายเลขห้า
ยายนางก็ขอขอบบุญขอบคุณ อ่า อบต.ตำบลหนองแก้วเฮาหลายหลายเนาะจ้ะที่ได้จัดให้มีโครงการ ดีๆให้พ่อแม่พี่น้อง อ่าตำบลหนองแก้วเฮาได้มีส่วนร่วมได้สืบทอดประเพณีไทยเฮาเนาะจ้ะจะแม่นจัดได้ยิ่งใหญ่สวยงามตระการตาหลายพี่น้องจ๋า สุดยอดมากขอขอบบุญขอบคุณหลายหลายเนาะจ้ะอบต.ตำบลหนองแก้วค่ะ
ถอดรองเท้าเลยสูลงไปมันยังสิบ่ตก
และผู้เข้าประกวดหมายเลขเจ็ดนางสาวอัชดาพรแสวงวงค่ะ หมู่เจ็ดบ้านกอกส่งเข้าประกวดค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับ สาวงามทั้งเจ็ดหมู่ด้วยค่ะ
แดงดนตรีนะครับ วงโปงลางนะครับของบ้าน โรงเรียนบ้านกอกหัวนานะครับ
ในช่วงนี้ก็สิเป็นการแสดงของ
การเมืองนอนโอลซ้อนเอวบางท่าทางดังวงฟอน สารวันถอยหลัง ถอยหลังถอยหลังสารวันถอยหลังน้อยสารวันเอ้ ถอยหลังแล้วขอเชิญนำต่อสันมีสันพอมามวนนำกันสารวันนี้ลำ
โอ้ย อยากฟ้อนอยากย้อนใส่เด้ พี่น้องจ๋าจะแม่นม่วนหลาย งานบุญบ้านเฮาประเพณีบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
ไผว่าตำบลหนองแก้วนี่ เศร้าเศร้าเศร้าอย่าฝ่าว่า เสียงพินเสียงแค้นดังอยู่จนจน มันสิเศร้าบอนจังใดเดโน เดโน เดโน มามาแล้วมาเอาแนวมันไปไว มาเอาในมันไปหวาน มาเอาแนวขี่คานไปไว้ถ้าตื่นสวย เจ้าผู้ตูหลูนาควายเถือกดอนกอกหัวหน้า ไผได้นอสิได้ขึ้นคาบท้าย บายแส่ใส่หลังสั้นแล้ว ในมือนี้อบตหนองแก้ว มีน้ำใจได้ไปเล่า ร้องเรียนกอกหัวหน้าเฮาจังได้นำเด็กหน่อย มาฟ่อนย้อนใส่พิน
ในช่วงนี้ก็เป็นการแสดงของวงโปงลางอยู่เนาะพี่น้องจ๋าของนักเรียน ใน อบต.ตำบลหนองแก้วนี่ล่ะเป็นการแสดงที่เรียกว่าดีดไหเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ก็เป็นจุดบรรยากาศเช็กอินของ อ่า อบต.ตำบลหนองแก้วเพิ่นเฮ็ดให้คนได้มาถ่ายรูปเช็กอินเช็กเอาต์เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เพิ่นเฮ็ดได้สวยงามมากพี่น้องจ๋า นี่เป็นบรรยากาศด้านนอกเวทีเนาะจ้ะ ในแม่น้ำเพิ่นก็มี เอ่อ ไหลเรือไฟพี่น้องจ๋า งามตระการตายิ่งใหญ่หลายพี่น้อง ถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานนี้เลยก็ว่าได้นะคะ เพิ่นจัดได้ยิ่งใหญ่อีหลีปีนี้เนาะจ้ะ ของอบต.ตำบลหนองแก้วขอชื่นชมด้วยความจริงใจหลายพี่น้อง เบิ่งติล่ะ อ่า เรือไฟเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ไหลเรือไฟ เพิ่นพากันร่วมสร้างสรรค์ขึ้น มีไฟประดับประดาสวยงามมากพี่น้อง อันนี้อยู่ในเป็นวิดีโอเนาะ ไปเบิ่งสถานที่จริงนี่งามหลาย มันมีแสงสะท้อนเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า งามยิ่งใหญ่มาก ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งบรรยากาศให้จุใจไปเลยเนาะจ้ะพี่น้อง สมกับที่เพิ่นร่วมแรงร่วมใจได้เฮ็ดได้สร้างขึ้นมาเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า
เรียนลูกๆนักเรียนนะครับ ขอเรียนเชิญผู้อำนวยการพรหมพงศ์โรจนะหิรัญภักดี การเดิน
ด้านเวทีประกวด
การยิ้มแย้ม
นางนพมาศก็เป็น
แจ่มใส สวยงามนะครับยี่สิบคะแนนนะครับ
รอบ คัดเลือกเนาะจ้ะคัดเลือกให้เหลือสี่คนจากเจ็ดคนเหลือสี่คนเนาะจ้ะพี่น้อง ก็สิมีคนตกรอบสามคนเนาะจ้ะตอนนี้
ท่านอาจารย์บังออน
อ่าก็มีตัวแทนมามอบ
เสียงสะอาด ครูชำนาญการพิเศษ
ของ รางวัลให้สำหรับ
โรงเรียนบ้านกอก
ตัวแทนที่
หัวนานะครับ
ตกรอบไปเนาะจ้ะ นี่ก็คือ
ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสี่สาวงามอีกครั้งค่ะ
หน้าตาของ สาวงามหรือว่านางนพมาศที่เข้ารอบสี่คนเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าที่คัดเลือกมาล่ะ
ได้คำถามที่เจ็ดนะครับ ถามว่า
ตอนนี้เป็นช่วงที่นางนพมาศทั้งสี่คนที่
คุณคิดว่า ทำไมคณะกรรมการต้องเลือกคุณเป็นนางนพมาศนะครับ
ตอบคำถามของกรรมการเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรทิพย์เครือชัย ชื่อเล่นน้องพรฟ้านะคะ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะทำไมท่านคณะกรรมการถึงเลือกหนูเป็นนางนพมาศใน ค่ำคืนนี้นะคะ เพราะว่าหนู มีความพร้อมสวย เป็นตัวแทนของหมู่หนึ่งบ้านหนองแก้ว และมีความ พร้อมในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นความรู้ความสามารถ
คำถามที่หนึ่งนะครับเป็นคำถามที่หนึ่ง ถามว่า วัตถุประสงค์ของประเพณีลอยกระทงคืออะไรนะครับ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะสำหรับน้องน้ำตาลนะคะ วัตถุประสงค์ในการจัดงานลอยกระทงในค่ำคืนนี้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าบรรพบุรุษของเรานะคะ พาเราทำมาตั้งแต่สมัยโน้นมาถึงสมัยนี้นะคะ ในปัจจุบันนะคะน้องน้ำตาลคิดว่าอยากจะให้ลูกหลานทุกคนค่ะ มาร่วมงานลอยกระทงในค่ำคืนนี้ และจุดประสงค์ก็คือนะคะ อยากให้ทุกคน ช่วยอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยค่ะ ไม่อยากให้วัฒนธรรมไทยของเรานะคะสูญหายไปค่ะ อยากให้อยู่กับลูกหลานของเราไปชั่วนิรันดร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คำถามที่สองนะคะ คุณคิดว่า ควรลอยกระทงอย่างไร ที่จะเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้ดีที่สุด
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ นานาจิตตังต่างคนต่างความคิดสำหรับตัวน้องบิวเองนะคะ คิดว่าการลอยกระทงที่อนุรักษ์มากที่สุด คือหนึ่งครอบครัวต่อหนึ่งกระทง หรือลอยกระทงออนไลน์นะคะ เพราะว่าถ้าทุกคนในครอบครัวหรือว่าทุกคนนำกระทงมาลอย ก็จะมีอุปกรณ์ที่เป็นการทำกระทง มีขยะแล้วลอยลงไปในแม่น้ำก็จะทำให้เกิดขยะน้ำเสียแล้วก็ปลาตายได้ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับดิฉันนะคะ คิดว่าการลอยกระทงออนไลน์ แล้วก็หนึ่งครอบครัวหนึ่งกระทงค่ะ
ถามว่าในฐานะที่ คุณเป็นเด็กรุ่นใหม่ คุณมีวิธีที่จะสืบสานประเพณีลอยกระทง ให้แก่เด็กรุ่นใหม่ๆอย่างไร
ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ น้องต้นเตยนะคะคิดว่าการที่เราจะทำให้เด็กๆรุ่นใหม่นั้น สืบต่อวัฒนธรรมของเรา ก็เนื่องก็เริ่มมาจาก สถานที่นั่นก็คือหนึ่งครอบครัวนะคะ ครอบครัวที่ให้การสนับสนุน หรือให้คำ อธิบายเกี่ยวกับน้องๆว่า มันมีความสำคัญอย่างไรค่ะสองนะคะก็คือโรงเรียนค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะได้มีการ สอนน้องๆในเรื่องของการ ขออภัยค่ะ ตื่นเต้นนิดหน่อย ค่ะ ก็อยากให้คุณครูนะคะบุคลากรที่โรงเรียนนะคะ
รู้สึกว่าน้องสิตื่นเต้นมากพี่น้องจ๋าก็ขอเป็น
มีการ จัด
กำลังใจให้เด้ออีหล่าเอ๋ย
งานเกี่ยวกับการอบรม
สู้สู้เด้อ พี่น้องจ๋า
ค่ะ
อ่า ยายนางบ่สามารถที่อยู่จนว่าเพิ่นตัดสินว่าไผสิได้เป็นนางนพมาศได้เนาะ เพราะว่ามันดึกแล้วก็อากาศเย็นหลาย ยายนางก็ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงแค่นี้ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายหลายที่แวะเข้ามาเบิ่งเนาะจ้ะ
อาจารย์นักดนตรีครับพร้อมนะครับ
สวัสดีค่ะ